ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel flowam นะครับ พบกับผมมูฮัมมัดอัสลัมฮาเยวังนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าชีวิตของผมเปลี่ยนยังไงเมื่อผมให้ MacBook มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผม หลังจากที่ผมได้ไปฟังคำล่ำลือและไปดู Review YouTube ต่างๆ บอกว่ามันมีเครื่องที่แรงแบบนี้ มันมีดีไซน์ที่สวยแบบนี้ ผมเลยอยากรู้ว่ามันเจ๋งขนาดไหนเชียว ผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนจากการใช้ Windows มาเป็น MacBook ทันทีเลยนะครับ สำหรับรุ่นที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเป็นเครื่องนี้นะครับ ก็คือ MacBook สิบสาม นิ้ว รุ่นปี สองพันสิบเก้า ซี พี ยู อยู่ที่ Intel Core ไอ ห้า และน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้มาสักระยะหนึ่งวันนี้ ผมจะมา Review ให้เพื่อนๆกันนะครับ ว่ามันเจ๋งขนาดไหน และมันใช้งานยากอย่างที่คิดหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าความยากง่ายของการใช้ ผมคิดว่าอาจจะเท่าๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเลือกในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีความหลากหลาย แอปบางแอปที่มีเฉพาะใน MacBook ยกตัวอย่างเช่นแอปตัดต่อที่ผมใช้ปัจจุบันนั่นก็คือ Final Cut Pro X มันใช้สะดวกมากๆครับ อีกหนึ่งอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือความสวยงามของ Apple กินขาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่อยู่ในฝั่ง Windows อาจจะคิดว่าการใช้งาน MacBook มันยาก แต่ถ้าลองมาใช้แล้วก็จะพบว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ สำหรับข้อดีก็จะอยู่ที่ตัวเครื่องที่จะเบากว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป วัสดุที่ใช้จะเป็นอลูมิเนียม unibody ซึ่งมีความแข็งแรงและคงทนกว่าวัสดุทั่วไป หลังจากการใช้งานมาสักพักผมยังไม่เคยเห็นไวรัสเลยนะครับ หรือว่ายังไม่เคยพบแม้แต่นิดเดียว ตัวซอฟต์แวร์ของ MacBook จะมีความเข้ากันกับฮาร์ดแวร์มากๆ ทำให้เครื่องไม่ค่อยค้างและเกิดการทำงานที่เร็วนั่นเองนะครับ สำหรับข้อเสียผมคิดว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นราคาแต่เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น เป็นราคาที่นักศึกษาอย่างเราสามารถเอื้อมถึงได้นะครับ และอีกหนึ่งข้อเสียนั่นก็คือจะให้จำนวนพอร์ตที่น้อย เวลาเราต้องการเชื่อมต่อ ยู เอส บี เพิ่มเติม เราอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะมาต่อ ยู เอส บี AirDrop เป็นเทคโนโลยีที่ส่งข้อมูลหากันผ่าน Bluetooth หรือว่า Wi-Fi Direct โดยที่ความพิเศษของ AirDrop ก็คือความง่ายในการใช้งาน โดยที่เราสามารถส่งข้อมูลหากันได้อย่างรวดเร็วผ่าน Wi-Fi Direct นั่นเองนะครับ
ซึ่งการใช้งานของ iCloud และ AirDrop เนี่ยมัน change my life ของผมยังไงนะครับ ก็คือว่าเวลาผมไปเรียนที่มหาลัยเนี่ยเวลาผมไปเข้าเลคเชอร์เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณว่าแบบวันหนึ่งที่ผมลืมโหลดเอกสารที่อาจารย์ให้มา ผมก็เลยต้องใช้ AirDrop ในการแก้ปัญหา ก็คือผมก็ต้องไปหาเพื่อนนะครับเพื่อนที่ใช้ Apple ด้วยกันก็คือไปขอไฟล์จากเพื่อนก็คือ AirDrop มาแป๊บเดียวทำให้ผมสามารถได้ไฟล์นั้นได้ มันทำให้ผมไม่ต้องไปที่เว็บไซต์ของมหาลัยแล้วก็ไปโหลดเอกสารนั้น ซึ่งมันมีขั้นตอนที่ เยอะมากทำให้ผมเสียเวลา ดังนั้นการที่ผมใช้ AirDrop เนี่ยมันสามารถที่จะลดระยะเวลาตรงนั้นได้นะครับ
เรามาดูตัวอย่างการใช้งาน AirDrop นะครับอตอนนี้เราอยู่ที่ Desktop นะครับ Desktop ของเครื่อง Mac ของผม โดยที่ผมจะลองใช้งาน AirDrop กันนะครับ ใช้เป็นไฟล์นี้ก็ได้นะครับ เป็นไฟล์ตารางเรียนของผมนะครับ ขั้นตอนของมันก็คืออันดับแรก เราก็ต้องคลิกขวาไปที่ไฟล์นั้น แล้วก็ไปที่กดไปที่แชร์นะครับ แล้วก็กดไปที่ AirDrop มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ เป็นหน้าต่าง AirDrop ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรนะครับ ก็เพราะว่าใน iPad ของผมยังไม่เปิด AirDrop พอเราเปิดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นไอคอนให้ว่าตอนนี้ iPad ของเรากำลังเปิด AirDrop อยู่ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็กดส่งเลยนะครับ พอเรากดไปแล้วข้อมูลของเราหรือว่าตารางสอนของผม หรือว่าข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ของเราที่อยู่ใน Mac ที่เราต้องการส่ง มันก็จะส่งไปในทันทีทันใดเลยนะครับ และนี่ก็คือการใช้งานของ AirDrop นะครับ มันใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ iCloud คือบริการพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลแบบกลุ่มเมฆ โดยที่เราสามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลของเราไปยัง iCloud ได้
เวลาผมเรียนเนี่ยผมก็จะจดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเรียนเนี่ยลงบน iPad ของผมอยู่แล้ว และเวลาผมเรียนเสร็จแล้ว ผมก็จะอัปโหลดข้อมูลนั้นหรือว่าเอกสารนั้นหรือว่าสิ่งที่ผมจดทั้งหมดเนี่ยขึ้นบน iCloud นะครับ และเมื่อผมกลับบ้านผมต้องการที่จะทบทวนมัน ผมสามารถที่จะดึงข้อมูลนั้นได้จาก iCloud ของผมได้เลยในทันทีเลยนะครับ และนี่ทำให้ชีวิตของผมง่ายมากและ change my life ของผมได้เลยทีเดียวนะครับ
Mac เครื่องนี้ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่ามันสั่งได้ดั่งใจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ Command หรือว่าการสั่งงานการใช้งานต่างๆ มันใช้งานง่ายมากเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ Trackpad นะครับ ก็คือว่าถ้าเราใช้ สอง นิ้วนะครับ ถ้าเราใช้ สอง นิ้วของเราเนี่ย มันหมายถึงการที่เรา scroll up scroll down นะครับ ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยในโน้ตบุ๊กหรือว่าใน Windows บางอันเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะครับ แต่ใน Mac มี ส่วนต่อมาก็คือการที่เราใช้ สาม นิ้ว สาม นิ้วเนี่ยมันก็คือการที่เรากระจาย การกระจายแบบนี้มันทำให้เรารับรู้ว่ามีแอปอะไรบ้างที่เราเปิดและแอปอะไรบ้างที่เราปิดนะครับ มันทำให้เราสามารถรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังใช้งานอะไรอยู่
และการที่เราสามารถที่จะใช้ สอง นิ้วและ สาม นิ้วบน trackpad ของเราในการที่จะ scroll up scroll down หรือว่าในการที่จะกระจาย window หน้าต่างของเราเนี่ยมัน change my life ของผมยังไงครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือว่าการที่เรา scroll up scroll down ถ้าเราไม่สามารถที่จะใช้ สอง นิ้วได้เราก็ต้องลากที่ข้างๆใช่ไหมครับ เวลาเราต้องลากเนี่ยมันเสียเวลามากๆสำหรับผมผมคิดว่ามันเสียเวลามาก ดังนั้นการที่เราใช้ สอง นิ้ว ในการที่จะ scroll up scroll down หรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตของผมง่ายมากยิ่งขึ้น
ต่อมานะครับก็คือการดึงใช้งานไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการใช้งานทั่วไปของ user ต่างๆ อย่างเราผู้ใช้งานทั่วไปก็คือ ถ้าเราต้องการที่จะหาไฟล์ไฟล์หนึ่งหรือว่าเข้าถึงไฟล์ไฟล์หนึ่งเราก็จะไปที่ใน Mac ก็คือ Finder แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นั้นไปที่โฟลเดอร์นั้น แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ แต่ว่าใน Mac เนี่ยเราสามารถใช้ shortcut หรือว่าใช้เขาเรียกว่าเป็นปุ่มลัดในการที่จะหาไฟล์นั้นได้ทันทีทันใดภายในพริบตา เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างผมจะหาหนังสือหนังสือหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คืออาจจะเป็นหนังสืออะไรดี ยู เอส เอ็ม แอล อี แล้วกัน เห็นไหมครับผม search ยู เอส เอ็ม แอล อี นะครับ มันก็จะขึ้นเลยนะครับทำให้ผมสามารถเข้าถึงไฟล์ไฟล์นี้ได้อย่างง่ายดายและพริบตาเดียวนะครับทำให้ผมประหยัดเวลาในการทำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ แอป Anki เนี่ยเป็นแอป Flashcard ก็คือว่ามันจะมีการใช้งานประมาณว่าคล้ายๆกับกระดาษนะครับ ก็คือจะมีข้างหนึ่งเป็นข้างที่เราเขียนคำถาม หรือว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะ Active Recall และก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคำตอบของคำถามนั้น ก็คือเราเวลาเราอ่านคำถาม เราก็ต้องตอบในใจว่าคำถามคำถามเนี่ยมันมีคำตอบยังไง มันทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ชุดข้อมูลต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าถามว่าเราสามารถที่จะใช้บน iPhone หรือว่า iPad ของเราได้ไหม ก็ได้ครับ แต่สำหรับส่วนตัวแล้วผม prefer หรือว่าผม รู้สึกดีมากกว่าในการที่จะใช้แอป Anki ใน Mac เพราะว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าผมกำลังเรียนอยู่ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมกำลัง ทบทวนความรู้อยู่ แต่ถ้าผมใช้ใน iPhone หรือว่า iPad เนี่ยมันทำให้ความ productive ของผมเนี่ยไม่มากเท่าการที่ผมใช้แอป Anki ใน Mac นะครับ
สำหรับ Microsoft Office นะครับ จะมีเพื่อนๆถามผมอยู่บ่อยนะครับ ว่าเราสามารถที่จะใช้ Office ได้ใน Mac หรือเปล่านะครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่ามันใช้ได้นะครับ เราสามารถที่จะโหลด Office ได้จาก App Store ได้เลยนะครับ
และการใช้ Microsoft Office ร่วมกับเพื่อนๆที่ไม่ใช้ Mac ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้เลยครับ เราสามารถที่จะเปิดไฟล์ได้ พอเปิดแล้วเนี่ยไฟล์ก็จะไม่เด้ง มันสามารถใช้ร่วมกันได้ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงณจุดนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ Microsoft Office กับเครื่องอื่นๆที่ไม่ใช้ Mac ได้นะครับ
โดยที่สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมจะใช้อีเมลมหาลัยในการล็อกอินนะครับ เพราะว่ามันฟรี และแอปต่อมานะครับก็คือเป็นแอปที่ทุกคนถามบ่อยมากเลยนะครับในคอมเมนต์ต่างๆ ก็คือผมใช้แอปอะไรในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมใช้แอป Final Cut Pro X คือเป็นแอปที่เราไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานใดๆทั้งสิ้น เราสามารถที่จะตัดต่อได้ง่าย แต่แอปนี้อาจจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเป็นแอปที่แพงมากเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ Review MacBook ของผมนะครับว่า MacBook ทำให้ชีวิตของผมง่ายขึ้นอย่างไรนะครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่า MacBook ทำให้ชีวิตของผมดีขึ้นจริงๆนะครับ ความสะดวกความ well organized ความรวดเร็วทำให้ผมมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องก็สวยทนสวยนานในราคาที่นักศึกษาอย่างเราสามารถเอื้อมถึงได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ Apple ยังมีส่วนลดให้กับนักศึกษานะครับ ถ้าหากเราซื้อที่ U-Store ที่อยู่ในมหาลัยอย่างผมผมอยู่มอหาดใหญ่ก็จะมี U-Store ภายในมหาลัยของผม เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และสำหรับข้อมูลอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับ U-Store เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าขอบคุณครับ